ใช้เวลาไปเยอะ วันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่รายการเราอาจจะนานนิดหนึ่งนะฮะเรื่องที่2ที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังก็คือใครจะเป็นผู้ชนะในธุรกิจธนาคารไร้สาขานะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมว่าทุกคนเนี่ยอยากรู้แล้วก็ อาจจะไม่ค่อยมีใครเขียนในให้มันครบวงจรแล้วก็มานั่งเล่าให้ฟังนะฮะผมก็เลยถือโอกาสตอนนี้แล้วกันมาเล่าเรื่องธุรกิจธนาคารไร้สาขาให้ฟังนะฮะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่เราอาจจะรู้มาสักพักแล้วแต่ผมคิดว่ามันจะอยู่กับเราไปอีกนานเลยนะฮะก็เลยคิดว่ามันคงไม่สายเกินไปที่จะมาเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นเล่าให้ฟังก่อนธนาคารไร้สาขาคืออะไรก็ตามชื่อเลยฮะธนาคารที่เป็นธุรกิจธนาคารรูปแบบใหม่ที่แบงก์ชาติกำลังจะให้ใบ ประกอบธุรกิจใบอนุญาตนะฮะ ธนาคารที่เกิดเนี่ย ทำเหมือนธนาคารปกติทุกอย่างเพียงแต่ว่าห้ามเปิดสาขาที่เป็น physical สาขาจริงๆแค่นั้นเองนะทุกอย่างต้องทำออนไลน์เหมือนกันหมดไทม์ไลน์ทุกวันนี้คือ ทุกอย่างตอนนี้กฎหมายอะไรเนี่ยมันชัดแล้วแล้วก็ใครอยากจะทำธุรกิจเนี้ยให้ไปยื่นใบสมัครก่อนเดือนกันยายนตอนปีนี้นะฮะและแบงก์ชาติจะใช้เวลาพิจารณา1ปีแล้วคาดว่าจะอนุมัติว่าใครจะได้ license อันนี้ไปบ้างนะเขาก็ดูหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นความพร้อม ผู้ถือหุ้นความน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยฮะแล้วก็มีข้อจำกัด 2-3 อย่างเช่นเงินลงทุนตั้งต้นต้อง 5,000 ล้านแล้วก็ต้องเพิ่มเป็นหมื่นล้านในอีกปี2ปีอะไรเงี้ยฮะ เรื่องนี้ หลังจากนั้นแบงก์ชาติก็จะออกใบอนุญาตใบอนุญาตเนี่ยคาดว่าเห็นแบงก์ชาติคอมเมนต์ว่าจะออกประมาณไม่เกิน3ใบนะฮะถึงแม้กฎหมายจะไม่กำหนดก็เหอะว่าจะต้องออกกี่ใบแล้วก็หลังจากนั้นใครได้ใบอนุญาตไปแล้วเนี่ยจะต้องเปิดธุรกิจนี้ภายใน1ปีนะฮะ ทีนี้ ผมคิดว่า คนเนี่ยบางคนอาจจะตื่นเต้นว่าเฮ้ยธุรกิจธนาคารสาขาเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยธนาคารเก่าๆมันต้องสู้ไม่ได้การแข่งขันมันต้องเพิ่มขึ้นหรือมันอาจจะแย่ไปเลยก็ได้ไหมเงี้ยฮะ ผมคิดว่าการทำธุรกิจ ผมใช้คำว่า VB แล้วกันนะฮะ Virtual Banking เนี่ยฮะ VB ในไทยเนี่ยถือว่ามันไม่ง่ายเหมือนกันนะผมคิดว่ามีข้อท้าความท้าทายอยู่เนี่ย6ข้อข้อที่1ก็คือจริงๆต่อให้ไม่ได้มี Digital Banking อะไรเงี้ยคนไทยก็ใช้เงินดิจิทัลเนี่ยกันค่อนข้างเยอะแล้วทุกวันนี้ขนาด ตลาดตามตลาดเนี่ยฮะเรายังสามารถจะโอนเงินแม่ค้ามี QR code มาคอยรับเงินได้ผมคิดว่า คนใน ประเทศในปัจจุบันเนี่ยน่าจะ ประเทศไทยผมว่าน่าจะเกือบ 100% แล้วนะที่ใช้เงินดิจิทัลนะฮะเพราะฉะนั้นการเข้าถึงธุรกรรมทางการเงินเนี่ยมันไม่ได้ยากและมันไม่เหมือนประเทศอื่นๆเพราะฉะนั้นถ้าธุรกิจธนาคารไร้สาขาเข้ามาเนี่ยก็อาจจะต้องมาแข่งกับคนธนาคารในปัจจุบันเนี่ยซึ่งก็อาจจะยากที่ทำให้คนที่เคยใช้ KBank อยู่มาเป็นปีๆแล้วเนี่ยเปลี่ยนไปใช้ธนาคารไร้สาขาแบบใหม่เนี่ยผมว่ามันก็อาจจะแอบ เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งเหมือนกันนะฮะอันที่2คือตลาดเมืองไทยไม่ค่อยโตฮะถ้าดูสินเชื่องบไตรมาส1ออกมาสินเชื่อโต 1% แค่นั้นเองเพราะฉะนั้น สินเชื่อเนี่ยมันคือรายได้หลักของธุรกิจธนาคารไร้สาขา สินเชื่อที่มันไม่โตแล้วเนี่ยลำพังแบงก์ทุกวันนี้ก็แบบจะปวดหัวในการหาสินเชื่อใหม่อยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดมีคนใหม่เข้ามาแล้วต้องมาแข่งสินเชื่อกับ แบงก์ในปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันก็ ท้าทายเหมือนกัน แล้วก็ลามมาที่ข้อ 3 คือพอตลาดมันไม่ค่อยเติบโตแล้วเนี่ยการแข่งขันมันก็เลยสูงตามมาด้วยนะฮะ ธุรกิจ consumer loan เนี่ยมันไม่ใช่แค่แบงก์นะฮะคือถ้า VB ที่เข้ามาเนี่ยทำ consumer loan เนี่ยเป็นหลัก consumer loan เนี่ยไม่ใช่แค่แบงก์นะฮะมันยังมีทั้งกลุ่ม finance มันยังมีทั้งสหกรณ์มันยังมีทั้ง credit union ในต่างจังหวัด มันแล้วมันมีทั้ง shark loan อีก คือทุกคนเนี่ยพยายามจะมารุมใน segment นี้อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้า VB จะเข้ามาแข่งกับ segment เนี่ยก็แข่งกันดุอยู่แล้วอะแล้วทุกวันนี้พอแข่งกันดุปุ๊บก็ต้องไปปล่อยในสินเชื่อคนที่อาจจะยังไม่เคยได้สินเชื่อมาก่อน เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เขาอาจจะมาพร้อม ต้นทุนการกันสำรองที่เพิ่มขึ้นเพราะว่าโอกาสจะเป็นหนี้เสียเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับดังนั้นการแข่งขันที่สูงเนี่ยมันอาจทำให้ต้นทุนการกันสำรองเนี่ยมันสูงไปด้วย แล้วก็สุดท้ายแล้วนะ VB เนี่ยอาจจะปล่อยได้เท่าไหร่ปุ๊บต้องตั้งสำรองไปหมดเลย ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน ข้อที่ 4 จุดขายของ VB เนี่ยคือมันไม่มีสาขาใช่ไหมครับคนก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยต้นทุนมันถูกลง แต่ว่าต้นทุนที่ถูกลงเนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะยกตัวอย่างเช่น ค่าใช้จ่าย OPEX ของแบงก์ทุกวันนี้เป็นค่าใช้จ่ายสาขามันแค่ 15%แค่นั้นเอง ถ้าเทียบสาขาเนี่ยฮะมาเป็นอยู่ในรูปของ deposit เนี่ยมันแค่ 40 bip มันแปลว่าอะไรธุรกิจแบงก์เนี่ยมันคือรับเงินฝากใช่ไหมฮะเราไปปล่อยกู้ ถ้า VB เนี่ยจะมาต้องมาแย่งเงินฝากเพื่อจะเอาเงินฝากไปปล่อยกู้ใช่ไหมฮะ ก็ต้องพยายามจูงใจให้คนเนี่ยเข้ามาฝากเงินที่ตัวเองมากขึ้น ซึ่งถ้าคนจะมาฝากเงินที่ตัวเองมากขึ้นเนี่ยนึกสภาพว่า VB ชื่ออะไรสักอย่างอ่ะไม่รู้อ่ะถ้าเทียบกับ SCB KBank อย่างเงี้ย จะจูงใจให้คนย้ายเงินจาก SCB KBank มาธนาคารใหม่เนี่ยดอกเบี้ยมันต้องสูงจริงๆ แต่ดอกเบี้ยของสาขาที่ประหยัดไม่ได้มันแค่ 40 bip นึกสภาพว่าถ้า KBank ให้ดอกเบี้ยคุณ 40 bip นะแล้วไอ้ VB ใหม่เนี่ยให้ดอกเบี้ยคุณอ่ะ100 bip เลย 1%เนี่ยผมว่ามันก็คงมีแค่บางคนแค่นั้นนะที่ตัดสินใจย้ายเงินมา เพราะว่าถ้าคน sensitive ขนาดนั้นไปฝาก Fixed Income ก็ได้ไม่ต้องมาถึง VB อย่างนี้หรอกนะครับเพราะฉะนั้น VB ที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยไปแย่งเงินฝากจากแบงก์ในทุกวันนี้ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่น่าจะยากยากมากเหมือนกันนะฮะ
พี่ฟุกไปมองมุมกลับได้ไหมว่าจริงๆพอมันเป็นระบบออนไลน์มันต้องลงทุนไอทีค่อนข้างเยอะกลายเป็นว่าไอ้40 bip เนี่ยเผลอๆขึ้นได้ไม่ถึงด้วย
ไปไอทีหมด ก็อาจจะใช่อาจจะใช่แต่ว่า แบงก์ทุกวันนี้ก็ลงทุนไอทีเยอะเพราะฉะนั้นพี่คิดว่าในแง่ เขาเรียกว่า playing field อ่ะคือ การแข่งขันเนี่ยในแง่การลงทุนไอทีเนี่ยมันอาจจะไม่ต่างกันคือ VB ก็ต้องลงทุนใช่แต่ว่าแบงก์ทุกวันนี้ก็ต้องลงทุนด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้มันไม่ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบคือไม่มีใครได้เปรียบใครแต่ว่าสิ่งที่ VB ได้เปรียบก็คือมันไม่มีสาขาแต่อันนี้แบงก์ยังไงก็ต้องมีสาขาเพราะฉะนั้นก็ พี่ก็เลยไม่ได้พูดถึงแง่ IT แต่แบงค์ทุกวันนี้ฮะใช้จ่าย IT เนี่ยคือปีละ 40,000 ล้านน่ะ แบบ
แล้วยังเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ
เยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆปีแบบ 10-20% นะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่ว่าจะ VB ไม่ VB ฮะค่าใช้จ่าย IT เนี่ยกระโดดทุกคน ข้อ 5 ไม่มีคนผูกขาดในระบบ Ecosystem อันเนี้ยสำคัญคือธุรกิจ VB เนี่ยเวลาเขาทำเนี่ยก็คือเขาจะ ไม่แน่ใจทุกท่าน คนดูรายการเราอาจจะไม่ใช่คนที่ เดือดร้อนเรื่องเงินมากนักแต่ว่าคนที่อาจจะแบบรายได้ไม่ค่อยเยอะ หมุนเดือนชนเดือนวันชนวันเนี่ยฮะบางคนเนี่ยพอเงินมันหนุนไม่พอเนี่ยต้องไปขอกู้พวก consumer loan แล้วเดี๋ยวนี้มันจะมีธุรกิจกู้ consumer loan ผ่านแอปพลิเคชันทุกท่านคง ผมว่า ผมยกตัวอย่าง SCB แล้วกันผมว่าหลายๆท่านอาจจะคนคุ้นเคยนะฮะแบบเงิน Thunder เงี้ยฮะแบบ ผมไม่แน่ใจอีกตัว Product ของ SCB เป็นยังไงฮะ Monix ของ Abacus ของธุรกิจของ SCB เนี่ยครับผมจำตัวไม่ได้ละ แต่จะบอกว่าผมเคยแอบไปสมัครไอ้ธุรกิจไอ้เงิน Monix Abacus เหมือนกันผมไม่แน่ใจเงินสายฟ้าเงิน Thunder อะไรเงี้ยฮะตอนนั้นก็จำไม่ได้แล้วแต่ตอนที่ไปสมัครเนี่ยคืออยากจะลองดูว่ามันมาทำยังไง สิ่งที่เขาทำก็คือเขาจะขอ consent เราว่าสมัครใช่ไหมกดในแอปเนี่ยกดคลิกทีเดียวเลยแล้วก็บอกว่าเขาจะขอเข้าถึงข้อมูลของโทรศัพท์มือถือเราแล้วก็เขาคงจะมีวิธีคำนวณสักอย่างแหละว่าจากข้อมูลในโทรศัพท์มือถือเราเนี่ย คิดดูแล้วเนี่ยเราเนี่ยควรจะได้สินเชื่อหรือเปล่าแต่สุดท้ายพี่ไม่ได้สินเชื่อ <laughs> ก็บอกว่าคุณอนุมัติไม่ผ่านนะฮะก็เลยว่าเอ๊ะอะไรที่มันไม่ผ่านเนี่ยพยายามดูผมไม่รู้มันถูกกว่านะแต่ว่าเท่าที่ผมดูเนี่ย SMS ผมเนี่ยมันจะมีสแปมค่อนข้างเยอะแล้วก็สแปมหนึ่งที่มันเยอะมากในโทรศัพท์มือถือผมเลยก็คือเรื่องสแปมเรื่องการพนัน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเข้ามาในโทรศัพท์ผมได้ไงผมไม่เคยเล่นการพนันอะไรเลยนะในพวกเนี้ยแต่เข้าใจว่าพออย่างนี้ปุ๊บSCB อาจจะเอาเนี่ยมาเป็นตัว scoring ว่าเฮ้ยคนเนี้ย มีแนวโน้มที่อาจจะติดการพนันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นกู้ไปเงี้ยก็ สุดท้ายก็เอาเงินไปเล่นหมดแล้วก็แบบอาจจะแบบไม่ได้กลับมาจ่ายอยู่ดีนะครับ ที่เรามายืดยาวเนี่ยก็คือว่าการทำธุรกิจแบบนี้มันคือเอาข้อมูลเนี่ยมา analyze ในประเทศข้างนอกเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จที่สูงที่สุด1คนในโลกเนี่ยคือ Kakao Bank ในจีน Kakao Bank ในจีนเนี่ยเขามีข้อมูลอะไรได้เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยในคนจีนทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ใน ecosystem ของ Kakao หมดไม่ว่าจะเป็น Kakao App Kakao Pay อะไรเงี้ยคือทุกอย่างอยู่ในอันนี้หมดเพราะฉะนั้นเขาก็เอาข้อมูลเขามีข้อมูลที่ค่อนข้างครอบคลุมแต่เมืองไทยมันไม่ใช่อย่างนั้นฮะเมืองไทยเนี่ยเวลาเราจ่ายตังค์เราใช้แอปแบงก์เราใช้พร้อมเพย์แต่เวลาเราแชทเนี่ยเราใช้ LINE ช้อปปิ้งเราใช้ Shopee เราใช้ Lazada เราใช้ TikTok เพราะฉะนั้นข้อมูลมันเลยค่อนข้างกระจัดกระจายนะฮะเราก็เลยอาจจะไม่ได้มีข้อมูล VB เนี่ยอาจจะไม่มีข้อมูลมานั่ง analyze เยอะเหมือนประเทศอื่นๆแล้วก็สิ่งที่ตามมาคือภาษาเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราเรียกคำปรากฏการณ์นี้ว่า rent attraction นะฮะ rent attraction ก็คือว่าไอ้ข้อมูลที่มันฟรีๆทุกวันนี้พอวันหนึ่งมันไม่ฟรีขึ้นมาวันหนึ่งมันมีค่าขึ้นมาเนี่ยไอ้เจ้าของข้อมูลเนี่ยมันจะมาเก็บตังค์กับเรา เช่น ข้อมูลบิลค่าน้ำค่าไฟเนี่ย ใครอาจจะแบบเข้าถึงได้เพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่มีค่าอะไรเพราะว่ารู้ไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาแต่พอทุกวันนี้รู้ไปมันสามารถเอามาคำนวณ credit scoring เจ้าของข้อมูลมันต้องเริ่มคิดแล้วเฮ้ยอันนี้มันมีค่านี่ว่ะเพราะฉะนั้นใครเข้ามาใช้เนี่ยต่อไปฉันคิดตังค์แล้วนะ แล้วพอคิดตังค์ปุ๊บเกิดไอ้ข้อมูลค่าน้ำค่าไฟเนี่ยเอาไปแล้วมันคำนวณ credit scoring แล้วมันถูกจริงๆเนี่ยข้อมูลเนี่ยมันจะยิ่งมีค่ามากขึ้นเพราะฉะนั้น คน VB ทุกคนเนี่ยก็จะมาขอใช้ข้อมูลค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำค่าไฟก็ได้ทีเลยคราวนี้ฉันขึ้นราคาไปเรื่อยๆปรากฏการณ์เนี้ยภาษาเศรษฐศาสตร์เราเรียกว่าเป็น attraction นะฮะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นใน context ของประเทศไทยเพราะว่าเราไม่มี ecosystem ที่มัน exclusive เนี่ยแหละฮะ และสุดท้ายคือการกำกับดูแลที่มันเข้มข้นบางท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยประเทศอื่นเขาเข้มข้นเหมือนกันประเทศเราก็คงไม่ได้เข้มข้นกว่าประเทศอื่นมั้งแต่ผมคิดว่าประเทศเราเนี่ยเผลอๆอาจจะเข้มข้นมากประเทศอื่นเพราะว่าประเทศเราเนี่ยอย่าลืมว่าเราผ่านวิกฤตต้มยำกุ้งมาแล้วก็ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยทันโดยเฉพาะผู้บริหารของแบงก์ผู้บริหารในของ regulator ต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้นการกำกับดูแลของเราเนี่ยอาจจะเข้มข้นกว่าประเทศอื่นไม่ต้องอะไรมากเลยดูราคาหุ้นที่มันต่ำเนี่ยเป็นเพราะว่าเราเนี่ยบางแบงก์ไม่จ่ายปันผลบางแบงก์ตั้งสำรองเยอะเกิน coverage ratio ก็เลยสูงเนี่ยฮะอันเนี้ยมาสะท้อนว่าการกำกับดูแลเนี่ยมัน กฎหมายมันอาจจะไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นเพราะว่าทุกคนในโลกเนี่ยอาจจะใช้ Basel III เหมือนกันใช้ IFRS 9 เหมือนกันแต่ว่าเบื้องหลัง behind the scene แบงก์ชาติอาจจะมี ขอความร่วมมืออะไรเงี้ยฮะมันอาจจะไม่ใช่กฎหมายแต่ว่าถ้าแบงก์ชาติขอเราก็ต้องให้การกำกับดูแลใน behind the scene อันเนี้ยผมคิดว่าประเทศไทยเราอาจจะดูเข้มข้นกว่าคนอื่น 6 ข้อนี้ผมคิดว่าธุรกิจ VB ในไทยเนี่ยผมว่าไม่น่าจะง่ายมาแล้วเนี่ย น่าจะต้องแข่งขันกันดุเหมือนกันนะและสุดท้ายเนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเนี่ยยังไม่รู้เลยนะฮะ อ่ะทีนี้ แต่ผมคิดว่าต่อให้ context ที่มันไม่ง่ายต่อให้เรา analyze กันขนาดนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่ามีหลายๆคนก็ยังสนใจอยู่ดี กลุ่มที่ว่าเนี่ยฮะประกาศตัวมาแล้วมี2กลุ่มหลักๆคือ SCB นะฮะเขาจะไปจับกับ Kakao Bank กับ VBank แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือ KTB เนี่ยจะจับกับ Gulf AS OR เนี่ยฮะมาทำธุรกิจVB อีกคนหนึ่งที่ยังไม่ได้ประกาศออกมาแต่ผมคิดว่าผมจะเซอร์ไพรส์มากเลยถ้าเขาไม่แย่งชิงธุรกิจใบอนุญาตเนี่ยคือกลุ่ม True True เนี่ยมีทุกอย่างอาจจะเรียกได้ว่าใกล้เคียงกับ Ecosystem มากที่สุดนะฮะใน Ecosystem เขามีหมดเลยทั้ง telecom ทั้งเกมทั้ง content ทั้งช้อปปิ้งอย่างเงี้ยฮะ Consumer Product มีทุกอย่างเพียงแต่ว่าเขาไม่มีอย่างเดียวก็คือเขาไม่มีแบงค์เพราะฉะนั้นถ้ามาทำธุรกิจเนี้ยเขาต้องมี partner ซึ่งก็ควรจะเป็นแบงค์สักคนซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะหาได้หรือเปล่าจะมีใครสนใจหรือเปล่าและสุดท้ายแล้ว True จะเข้ามาชิงใบอนุญาตหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าไม่นับ True ออกเนี่ยผมว่า2แบงค์ใหญ่เนี่ยที่ประกาศว่าจะเข้าชิงแน่ๆเนี่ยผมคิดว่าสุดท้ายแล้ว2แบงค์เนี่ยน่าจะได้คือ SCB กับ KTB ถามว่า 2 คนเนี้ย ใครจะมีโอกาสเมื่อกี้บอกว่ามันยากใช่ไหมแต่ถามว่าใครจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่ากันเนี่ยผมคิดว่า SCB เนี่ยอาจจะมีโอกาสมากกว่าทำไม ผมว่าดู partner เนี่ยจะเห็นได้ค่อนข้างชัดว่า logic ในการเลือก partner ของแต่ละคนเนี่ยมันต่างกัน SCB เนี่ยเลือก Kakao กับ VBank Kakao กับ VBank เนี่ยเป็นแบงก์ Virtual Banking เนี่ยฮะที่ถือได้ว่าประสบความสำเร็จแล้วในประเทศของเขาก็คือ Kakao เนี่ยในเกาหลีแล้วก็ VBank เนี่ยในจีน การทำธุรกิจvirtual banking เนี่ยมี point อยู่อย่างเดียวคือ 1 คุณต้องหา Data ให้ได้ และ 2 Data ที่ได้มาเนี่ยคุณต้องคำนวณให้ได้ว่าควรจะปล่อยกู้ให้คนนี้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจเนี่ยจะมี2 point หลักๆ SCB เนี่ยเลือก partner เนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าเลือก partner จาก point ที่ 2 ก็คือ Data มีหรือเปล่ายังไม่รู้ แต่ว่าเลือกคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว แปลว่าคนพวกนี้เขามีโมเดลในการทำธุรกิจที่น่าจะชัวร์แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยเลือก 2 คนนี้มาจอยด้วยกัน แต่ KTB เนี่ยเป็นอีกหนึ่งขาเลยนะฮะ คือ KTB เนี่ยเลือก partner จาก choice ที่ 1 ก็คือเลือกคนที่มี Data ในประเทศ Advance เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย เป็นคนที่มี mobile operator ขนาดใหญ่ในประเทศ มีคน สมาชิกถึงแบบ 45 ล้านคนนะฮะ ในขณะที่ OR เนี่ยคือสถานีน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ Market Share ของน้ำมันเนี่ยสูงที่สุด 40% นะฮะ เพราะฉะนั้น 2 บริษัทเนี้ยมีข้อมูลอยู่ในนั้นเนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็พร้อมที่จะเอามา analyze ได้ 2 คนเนี้ยใช้กลยุทธ์ approach ที่แตกต่างกันชัดเจน ถามว่าใครจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกัน หรือใครเลือกถูกกว่ากันเนี่ย ถ้าถามผมนะผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดนั้นนะถ้าถามผมนะผมคิดว่า SCB เนี่ยดูน่าสนใจกว่า ผมให้น้ำหนักของ Modeling เนี่ยมากกว่าน้ำหนักของ Data เพราะอะไร คุณมี Modeling ที่รู้ว่าชัวร์ว่าใช้ Modeling เนี้ยถูกนะ แต่คุณไม่มี Data นะ สุดท้ายแล้วก็คือคุณปล่อยกู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณก็จะไม่ปล่อยกู้เพราะคุณไม่มี Data มานั่งวิเคราะห์ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น bottom line เป็นศูนย์ แต่ KTB เนี่ยมี Data แต่ไม่มี Modeling แล้วทำ Modeling มาเนี่ยไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า แล้วถ้าทำ Modeling มาไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยกลายเป็น NPL เนี่ย bottom line จะติดลบ เพราะฉะนั้นคิดง่ายๆแค่นี้ก็อาจจะเห็นว่า KTB เนี่ยดูจะมี approach ที่อาจจะมีความเสี่ยงมากกว่า แล้วจริงๆอ่ะถ้าดูในประเทศเนี่ยเราเห็นตัวอย่างหลายคนแล้วที่มี Data แต่ว่าไม่สามารถหา Modeling ได้ Modeling ที่โอเคได้ และสุดท้ายแล้วเนี่ย bottom line มาติดลบ ตัวอย่างที่ง่ายที่สุดใกล้ตัวที่สุดก็คือ KBank กับ Line BK เนี่ยฮะ Line BK KBank เนี่ยมี Data มหาศาล แต่ไม่สามารถหาโมเดลมาจับได้ดีพอทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยคุม NPL ไม่ได้ bottom line มันติดลบ อีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจคือ SCB เองอะฮะ เขามีบริษัทไอ้ที่ผมบอกเงิน Thunder เมื่อกี้ฮะเขามี 2 บริษัทลูกในนั้นก็คือ Abacus กับ Monix ตัว Abacus เนี่ยเป็นบริษัท in-house ที่เขาสร้างขึ้นมาเอง แต่ Monix เนี่ยไป join กับ partner ในจีน 2 คนเนี้ยตั้งบริษัทพร้อมกันทำธุรกิจเหมือนกันเริ่มพร้อมๆกัน แต่ว่าการขยายตัวของพอร์ตกับ NPL เนี่ย Monix เนี่ยทำได้ดีกว่า Abacus อย่างเห็นได้ชัด คือปล่อยสินเชื่อได้เยอะกว่า NPL ต่ำกว่า 2 อันเนี้ยต่างกันแค่อันเดียวก็คือว่า Monix เนี่ยมี partner เป็นคนจีนที่ประสบความสำเร็จแล้วในธุรกิจในบ้านของจีน เพราะฉะนั้นผมก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าโมเดลลิ่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญ แล้วก็จะเป็นธุรกิจที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดว่า บริษัทนั้นๆเนี่ยจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้หรือเปล่า และ Kakao กับ WeBank เนี่ยเป็นบริษัทที่พูฟแล้วว่าทำธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จ bottom line เป็นบวกโตได้อย่างดี Kakao เนี่ยเป็นแบงค์ไร้สาขาเนี่ยแต่ผมเข้าใจว่าในแง่ market cap เนี่ยคือแบงค์ที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีไปแล้วนะ ทั้งที่เกาหลีเนี่ยมันแบงค์ใหญ่ๆเยอะมากเลยอะแต่ว่าแบงค์เนี่ยเริ่มจากศูนย์แล้วก็กลายเป็นแบงค์ที่ใหญ่ที่สุดได้ ซึ่งก็น่าสนใจในขณะที่ WeBank ก็น่าสนใจคือในจีนเนี่ยไม่ได้มี ecosystem อ่ะเขาอาจจะบอกว่าตัวเอง monopoly แต่ WeBank เนี่ยไม่ได้มี ecosystem แต่ว่าดึงข้อมูลนู่นนี่นั่นมาแล้วมารวมแล้ว analyze แล้วก็ทำได้จริงๆ แล้วก็กลายเป็นว่าใครที่จะทำธุรกิจ virtual banking เนี่ยจะต้องมาศึกษา WeBank ก่อน คือแทบจะเป็นกฎเลยว่าถ้าทำได้ไม่ดีเท่า WeBank นะเจ๊งแน่นอน เพราะฉะนั้น 2 อันเนี้ยถือว่าเป็นผู้เล่นใหญ่ระดับโลกนะฮะ SCB ได้ partner ที่ผมคิดว่าดูจะน่ากลัว ดังนั้นผมก็เลยคิดว่า 2 คนนี้ใช้คำว่าโอกาสแล้วกัน SCB อาจจะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จมากกว่านะครับ อันนี้ก็จะ support view ของเราด้วย เมื่อกี้เรากลับมาคุยกันว่าเอ้ยซื้อ SCB เนี่ยเอาปันผลพอไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่น้องไบร์ทเล่าให้ฟังว่าเอ้ยเวลาเขาจ่ายปันผลเนี่ยเขาจ่ายไม่หมดนะไอ้เงินที่เหลือเนี่ยเขาจะไปลงทุนธุรกิจต่อไอ้ธุรกิจที่ว่าของ SCB เนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือไอ้ virtual banking เนี่ยฮะแล้วถ้าทำแล้วประสบความสำเร็จขึ้นมา มันก็จะเป็น capital gain ให้กับบริษัท ราคาหุ้นจาก100ต้นๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็น110 120ได้ในระยะในช่วงถัดไปนะฮะ เพราะฉะนั้น การศึกษาเนี่ยก็ ถ้าดูจากรูปเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่า ทั้งสองคนทั้ง WeBank ทั้ง Kakao เนี่ยเขาทำกำไรได้ถือว่าค่อนข้างดีนะ WeBank เนี่ยทำ ROE ได้สูงกว่า SCB ด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็ตัว Credit Cost ของอย่าง Kakao เนี่ยก็ต่ำกว่า SCB อีกนะทั้งที่เขาไม่มีสาขาเขาไม่มีคนเก็บหนี้ที่เป็น Physical เหมือน SCB ด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นโดยสรุปผมว่า SCB เนี่ยดูน่าสนใจแล้วก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จในธุรกิจของ Virtual Banking ฮะ จบใช้เวลานานไปนิดหนึ่งนะฮะ ต่อไปก็Stock Focus ไหมฮะ พี่นพไม่แน่ใจพี่นพอยู่ในคอหรือเปล่า